สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ขั้นวางแผนการสร้างบทเรียนโมดูลสำหรับในหน่วยนี้เราจะได้เริ่มทำบทเรียนโมดูลกันแล้ว ในขั้นของการวางแผนในการสร้างบทเรียนโมดูลค่ะ เราไปดูกันว่าจะมีขั้นตอนอะไรกันบ้าง ขั้นตอนแรกกำหนดเรื่องในการสร้างบทเรียนโมดูล ก่อนที่เราจะเริ่มทำบทเรียนโมดูล เราต้องตัดสินใจก่อนว่าเราจะสร้างบทเรียนโมดูลในเรื่องใด โดยอาจจะเริ่มต้นจากเรื่องที่มีความสนใจ หรือมีความถนัดรอบรู้ หรืออาจจะเป็นในเรื่องที่ผู้เรียนต้องรู้ต้องเรียน เมื่อเราได้กำหนดเรื่องที่จะสร้างบทเรียนโมดูลแล้ว ในลำดับต่อไปก็ต้องมาแบ่งหน่วยเนื้อหาการเรียนรู้ โดยเราก็จะต้องวิเคราะห์เนื้อหาทั้งหมดของบทเรียน และแบ่งเนื้อหาวิชาออกเป็นหน่วยการสอน ประมาณเนื้อหาวิชาที่จะถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้เรียน เป็น 1 สัปดาห์หรือ 1 ครั้ง ครั้งละ 1-2 ชั่วโมง มาดูตัวอย่างการแบ่งหน่วยเนื้อหากันนะคะ อันนี้ก็เป็นตารางในการแบ่งเนื้อหาการเรียนของบทเรียนโมดูล เรื่องการพัฒนาสื่อบทเรียนโมดูล โดยในตัวอย่างนี้นะคะที่ยกตัวอย่างมาก็จะมีใน 4 หน่วยของการเรียนรู้นะคะในเรื่องของความรู้ทั่วไปของบทเรียนโมดูล องค์ประกอบของบทเรียนโมดูล ลักษณะที่ดีและขั้นวางแผนในการสร้างบทเรียนโมดูล และก็มีการแบ่งจำนวนชั่วโมงในแต่ละหน่วยเนื้อหาการเรียน เมื่อเราได้แบ่งเนื้อหาการเรียนรู้แล้ว ขั้นตอนต่อไป เราก็จะต้องเขียนหลักการและเหตุผล ซึ่งหลักการและเหตุผลก็จะเป็นการเขียนอธิบายถึงความสำคัญของบทเรียน ขอบเขตเนื้อหาการเรียน หลักเกณฑ์ที่สำคัญ และความสัมพันธ์กับเรื่องอื่นๆ ถ้าบทเรียนโมดูลของเราต้องเรียนบทเรียนโมดูลอื่นมาก่อนที่จะเริ่มเรียนบทเรียนโมดูลนี้ ก็ต้องเขียนไว้ในส่วนนี้นะคะ มาดูตัวอย่างของการเขียนหลักการและเหตุผลกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการเขียนหลักการและเหตุผล โดยในย่อหน้าที่1นะคะ ก็จะเขียนถึงความสำคัญของบทเรียน ว่าบทเรียนนี้จัดทำขึ้นเพื่ออะไร มีประโยชน์อย่างไรนะคะ ในที่นี้ก็คือเขียนว่าบทเรียนนี้จัดขึ้นเพื่อให้ครูผู้สอนสามารถจัดทำสื่อบทเรียนโมดูลของตนเองเพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียน ในย่อหน้าต่อมานะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของขอบเขตของเนื้อหาการเรียน ก็จะบอกว่าในแต่ละหน่วยจะประกอบด้วยคลิปวิดีโอ เอกสารสรุปเนื้อหาและกิจกรรม รวมทั้งสิ้น 8 หน่วยการเรียน โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ ในย่อหน้าต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของขอบข่ายกระบวนการของบทเรียน ถ้าท่านอาจารย์ไม่เขียนขอบข่ายไว้ในหลักการและเหตุผล ก็อาจจะไปเขียนไว้ในส่วนของคำชี้แจงในการทำบทเรียนโมดูลก็ได้นะคะ โดยในส่วนนี้ก็จะแสดงให้เห็นถึงว่าในการเรียนของผู้เรียนมีขั้นตอนการเรียนอย่างไร ผู้เรียนต้องปฏิบัติตามขั้นตอนใดบ้าง ต่อมานะคะเป็นหลักเกณฑ์นะคะ หลักเกณฑ์ของบทเรียนโมดูล ว่าในการที่จะผ่านบทเรียนโมดูลนี้ต้องผ่านเกณฑ์อย่างไรบ้าง เช่นต้องศึกษาบทเรียนให้ครบทุกบทเรียนและทำกิจกรรม โดยต้องผ่านการประเมินทุกกิจกรรมไม่น้อยกว่า 75% และส่วนสุดท้ายนะคะ ความสัมพันธ์กับเรื่องอื่นๆ โดยถ้าบทเรียนนี้นะคะ ต้องผ่านบทเรียนโมดูลเรื่องใดมาก่อน ก็ต้องเขียนไว้ในส่วนนี้ หรือถ้าในตัวอย่างนี้นะคะ ก็สามารถเริ่มเรียนบทเรียนโมดูลเรื่องนี้ได้เลย โดยไม่ต้องผ่านบทเรียนโมดูลเรื่องอื่นมาก่อนนะคะ เมื่อเขียนหลักการและเหตุผลเสร็จแล้วนะคะ ในขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของบทเรียนโมดูลเลย ก็คือสมรรถนะและจุดประสงค์ เรามาดูที่สมรรถนะกันก่อนนะคะ สมรรถนะหรือ competency ในความหมายทั่วไปก็คือความสามารถในการปฏิบัติงาน โดยใช้ความรู้ ทักษะ และเจตคติที่บูรณาการกันอย่างแนบแน่น เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล สำหรับสมรรถนะประจำหน่วยการเรียนรู้ก็จะหมายความว่าความสามารถในการประยุกต์ใช้ความรู้ ความเข้าใจ ทักษะปฏิบัติ และทักษะด้านความคิดในการปฏิบัติงานในหน่วยการเรียนรู้นั้นๆ ให้มีประสิทธิผล เรามาดูตัวอย่างการเขียนสมรรถนะกันนะคะ โดยสมรรถนะเราจะเขียนใน2ด้าน ก็คือด้านความรู้และด้านทักษะ จะไม่ได้เขียนในด้านเจตคติเนื่องจากเราจะวัดรวมในด้านทักษะแล้วนะคะ ด้านที่1ด้านความรู้ ไม่ว่าท่านอาจารย์จะเขียนจุดประสงค์เชิงพฤติกรรมด้านความรู้ไว้ในกี่ระดับ การเขียนสมรรถนะด้านความรู้จะเขียนรวมเป็นข้อเดียวนะคะ โดยจะเขียนว่าแสดงความรู้เกี่ยวกับ และก็เรื่องที่ได้เรียน เช่นแสดงความรู้เกี่ยวกับการสร้างสื่อบทเรียนโมดูลได้นะคะ อย่างที่2ด้านทักษะ ในด้านทักษะก็จะมีหลักการเขียน คือจะขึ้นต้นด้วยกริยา บวกด้วยกรรม และบวกด้วยเงื่อนไขหรือสถานการณ์ เรามาดูวิธีการเขียนกันค่ะ ตัวอย่างการเขียนสมรรถนะนะคะ ข้อแรก ขยายพันธุ์พืชได้ตามหลักการและกระบวนการ ขยายพันธุ์เป็นกริยากรรมก็คือพืชนะคะ ได้ตามหลักการและกระบวนการก็คือเงื่อนไขหรือสถานการณ์ ข้อต่อมาติดตั้งคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ได้ตามคู่มือ ติดตั้งก็คือกริยากรรมคือคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ ได้ตามคู่มือคือเงื่อนไขนะคะ คำนวณเลขเศษส่วนได้ตามหลักวิธีการ จัดแสดงสินค้าตามหลักการโฆษณา แต่งโครงสี่สุภาพตามลักษณะบังคับของโครงสี่สุภาพ นี่ก็เป็นตัวอย่างการเขียนสมรรถนะนะคะ ท่านอาจารย์นำไปปรับใช้เขียนเป็นสมรรถนะในบทเรียนโมดูลของท่านอาจารย์เองนะคะ โดยต้องเขียนขึ้นต้นด้วยกริยา บวกด้วยกรรม ตามด้วยเงื่อนไขและสถานการณ์นะคะ สมรรถนะเขียนไม่เหมือนจุดประสงค์นะคะ มาดูตัวต่อมานะคะ จุดประสงค์เชิงพฤติกรรม จุดประสงค์เชิงพฤติกรรมก็คือจุดประสงค์ที่ระบุถึงพฤติกรรมที่ผู้เรียนแสดงออกถึงการมีความรู้ ทักษะกระบวนการ คุณธรรมจริยธรรม หลังจากที่ผู้เรียนผ่านกิจกรรมการเรียนนะคะ เราจะเห็นได้ว่าถ้าจุดประสงค์เราจะเขียนทั้งหมด 3 ด้าน ก็คือด้านความรู้ ด้านทักษะ แล้วก็ด้านคุณธรรมจริยธรรมนะคะ โดยจุดประสงค์เชิงพฤติกรรมก็จะเป็นแนวและหลักยึดในการเขียนเนื้อหา กำหนดกิจกรรม กำหนดสื่อ รวมถึงการสร้างเครื่องมือเพื่อวัดผลการเรียนรู้ มาดูวิธีการเขียนจุดประสงค์เชิงพฤติกรรมกันนะคะ หลักการเขียนจุดประสงค์เชิงพฤติกรรม ก็ต้องขึ้นต้นด้วยพฤติกรรม ตามด้วยเงื่อนไขหรือเนื้อหา และตามด้วยเกณฑ์นะคะ ยกตัวอย่างเช่น แปลความหมายกราฟที่กำหนดให้ได้ถูกต้อง พฤติกรรมที่ต้องการให้ผู้เรียนแสดงออกมาก็คือการแปลความหมาย เงื่อนไขหรือเนื้อหาก็คือในเรื่องของกราฟที่กำหนดให้ เกณฑ์ก็คือได้ถูกต้อง ปฏิบัติหลังจากดูการสาธิตได้ถูกต้อง ในการกำหนดเกณฑ์ท่านอาจารย์อาจจะกำหนดโดยชี้เฉพาะลงไปมากกว่าเดิมนะคะ โดยอาจจะเขียนว่าสามารถแสดงวิธีทำโจทย์ปัญหาเศษส่วนถูกต้อง 3 ข้อจาก 5 ข้อ อันนี้ก็จะเขียนชี้ชัดลงไปเลยว่าจากโจทย์ 5 ข้อต้องทำให้ถูกอย่างน้อย 3 ข้อ นะคะ เมื่อเขียนสมรรถนะและจุดประสงค์แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการสำรวจสื่อและแหล่งค้นคว้าของบทเรียน ในการที่เราจะสร้างบทเรียนโมดูลขึ้นมา เราก็จะต้องค้นคว้าเรื่องที่เราจะสร้างบทเรียนนั้นอย่างกว้างขวางเพื่อจะนำข้อมูลมาพิจารณากำหนดให้สร้างกิจกรรมและสื่อการเรียนให้ครอบคลุมเนื้อหาสาระในทุกกิจกรรม เช่นตัวอย่างในเรื่องของการที่เราจะสร้างบทเรียนโมดูลนะคะ ก็ต้องศึกษาอาจจะต้องศึกษาจากหนังสือที่เกี่ยวกับการสร้างสื่อการพัฒนาบทเรียนโมดูล งานวิจัยที่เกี่ยวข้องรวมถึงเอกสารการฝึกอบรมนะคะ ขั้นตอนต่อมาในขั้นที่ 6 นะคะ ขั้นวิเคราะห์ภารกิจในการเรียนรู้ ทำไมต้องวิเคราะห์ภารกิจในการเรียนรู้ ก็เพื่อให้ทราบว่าในเรื่องที่เราจะสร้างบทเรียนนั้น ผู้เรียนต้องมีความรู้พื้นฐานอะไรบ้าง มีสมรรถนะพื้นฐานอะไร และในจุดประสงค์แก่แต่ละข้อ ควรใช้กิจกรรมใดเพื่อให้ผู้เรียนบรรลุจุดประสงค์ เรามาดูวิธีการวิเคราะห์ภารกิจในการเรียนรู้กันนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างตารางวิเคราะห์ภารกิจในการเรียนรู้ ก็จะเริ่มต้นจากสมรรถนะและจุดประสงค์ที่ท่านอาจารย์ได้เขียนไว้ ท่านอาจารย์ก็คัดลอกลงมา อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ สมรรถนะด้านความรู้ก็เขียนว่าแสดงความรู้เกี่ยวกับการสร้างสื่อบทเรียนโมดูล สมรรถนะด้านทักษะนะคะ ก็เขียนว่าสร้างสื่อบทเรียนโมดูลได้ตามหลักการและกระบวนการ สมรรถนะเราเขียน2ด้านนะคะ จากนั้นจุดประสงค์ที่ท่านอาจารย์เขียนไว้นะคะ จุดประสงค์ด้านความรู้ก็นำมาเขียนลงในช่องจุดประสงค์นะคะ ในที่นี้ก็เขียนว่าอธิบายองค์ประกอบของบทเรียนโมดูลได้นะ เป็นขั้นความเข้าใจนะคะ และอีกขั้นหนึ่งก็เป็นขั้นการวิเคราะห์นะคะ ลักษณะของบทเรียนโมดูลที่ดีได้ ท่านอาจารย์มีจุดประสงค์ด้านความรู้กี่ข้อ ก็เขียนลงมาให้หมดในช่องของจุดประสงค์ ต่อมาก็เป็นจุดประสงค์ด้านทักษะนะคะ ในตัวอย่างนี้ก็เขียนว่าวางแผนการสร้างบทเรียนโมดูลได้ แล้วก็สร้างสื่อบทเรียนโมดูลได้ ในการเขียนจุดประสงค์อย่าลืมเขียนให้ครบ3ด้านนะคะ ด้านความรู้ด้านทักษะและด้านจิตพิสัยนะคะ ในตัวอย่างนี้ก็เขียนว่าให้มีกิจนิสัยในการปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ แสดงว่าจะเน้นให้ผู้เข้าอบรมมีความรับผิดชอบนะคะ จากนั้นเมื่อ เขียนสมรรถนะและจุดประสงค์ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะมากำหนดกิจกรรมและภารกิจการเรียนรู้เพื่อให้ตอบจุดประสงค์ในแต่ละข้อนะคะ จุดประสงค์ข้อแรกเราต้องการให้ผู้เรียนอธิบายองค์ประกอบของบทเรียนโมดูลได้ ภารกิจที่กำหนดให้ผู้เรียนต้องทำเพื่อที่จะบรรลุ จุดประสงค์นะคะ ก็คือข้อแรกให้ศึกษาคลิปวิดีโอเรื่ององค์ประกอบของบทเรียนโมดูล จากนั้นศึกษาสรุปเนื้อหาเรื่ององค์ประกอบของบทเรียนโมดูล และทำกิจกรรมท้ายหน่วยส่งทาง Google Classroom นะคะ จากภารกิจและกิจกรรมที่เราวิเคราะห์ไว้ก็จะเห็นได้ว่า ท่านอาจารย์ต้องสร้างคลิปวิดีโอใช่ไหมคะ เป็นสื่อการสอน สร้างคลิปวิดีโอแล้วก็ต้องมีสรุปเนื้อหา เอกสารสรุปเนื้อหา และ มีการสร้างกิจกรรมท้ายหน่วย และก็มีการสร้าง Google Classroom นะคะ ต้องมีห้องเรียนให้ผู้เรียนส่งงานด้วย จากการที่เราวิเคราะห์ภารกิจและกิจกรรมการเรียนรู้ก็จะช่วยให้เราเห็นได้ว่าเราต้องทำอะไรบ้างในแต่ละจุดประสงค์ นะคะ ท่านอาจารย์ก็วิเคราะห์ทีละข้อนะคะว่าจะให้ มีกิจกรรมอะไรในแต่จุดประสงค์แต่ละข้อนะคะ อันนี้เป็นจุดประสงค์ด้านทักษะนะคะ ก็ให้ศึกษาเนื้อหาเรื่องการวางแผนการสร้างบทเรียนโมดูล จากนั้นให้วางแผนการสร้างสื่อบทเรียนโมดูลของตนเอง ส่งทาง Google Classroom ดังนั้นในจุดประสงค์ข้อนี้ ท่านอาจารย์ก็ต้อง มีการศึกษาเนื้อหานะคะ มีการสร้างเนื้อหาเรื่องการวางแผน จากนั้นก็มีกิจกรรมให้วางแผนในการสร้างสื่อบทเรียนโมดูล และก็ต้องมีห้อง Google Classroom ให้ ผู้เรียนส่งงานทาง Google Classroom นะคะ และในด้านสุดท้ายด้านกิจนิสัยนะคะ ด้านจิตพิสัยก็ สังเกตพฤติกรรมความรับผิดชอบของผู้เรียน และก็บันทึกพฤติกรรมลงในแบบสังเกตพฤติกรรม ก็จะเห็นได้ว่าในจุดประสงค์ข้อนี้ท่านอาจารย์ต้องมีการสร้างแบบสังเกตพฤติกรรม เพื่อที่จะวัดด้านจิตพิสัยของผู้เรียนนะคะ ก็จากตารางวิเคราะห์ภารกิจในการเรียนรู้ก็จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมทั้งหมดของสิ่งที่เราต้องสร้างขึ้นทั้งในเรื่องของ สื่อนะคะ กิจกรรม แล้วก็ การวัดประเมินผลทั้งหมดเพื่อที่จะตอบจุดประสงค์แต่ละ จุดประสงค์ที่เราได้ตั้งไว้เพื่อให้ผู้เรียนบรรลุจุดประสงค์ แต่ละข้อนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ในเรื่องของ การวางแผนเบื้องต้นในการที่จะสร้างบทเรียนโมดูล ท่านอาจารย์อย่าลืมทำกิจกรรมนะคะ ได้วางแผนในการสร้างบทเรียนโมดูลของท่านอาจารย์เอง และก็อย่าลืมส่งทาง Google Classroom สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ